สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับมาพูดถึง คลิปเรื่องเล่าเก็บประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่ามันตกหล่นหายไปนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะไม่มีใครเหมือนด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมจะทิ้งท้ายด้วยคำว่าไม่ว่าตำรา การจดบันทึก ของผมหรือว่าของท่านที่ไปค้นคว้ามาจากที่ต่างๆก็ตามนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับมันก็ ไม่มีใครนะครับอยู่ในเหตุการณ์อันนี้ผมก็ไปพูดตามตำราที่ว่าท่ากาล้องที่ผมได้เอาไป เคยพูดเคยเป็นแหล่งอ้างอิงมาก่อนนะ ทุกๆคลิปเลยว่าการจดบันทึก ที่ว่าท่ากาล้องได้เขียนเอาไว้นะครับที่แตกต่างออกไปจากการบันทึกของคนอื่นๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มา พาดพิงหรือว่า บิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างใดนะครับทีนี้น้องคนนี้ที่เขามานั่งกับผมด้วยเนี่ยคือเขาอยาก จะสอบถามผมทีนี้ผมก็เลยเป็นการพูดอัดคลิปไปในตัวเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รู้ ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าผมก็เคยไปพูดในไลฟ์สดบ้างแล้วนะครับแค่บางบรรทัดเองนะครับเอานี่ ถามอะไร
ครับก็ตอนพระนเรศเสด็จไปเป็นองค์ประกันเนี่ยครับมีชีวิตอยู่ยังไงครับครับผม
อันนี้คือในหนังใช่ไหมก็คือเสด็จไปเป็นองค์ประกันหลังจากที่
ใช่ครับ
เสียกรุงนะครับเสียกรุงหรือว่าพระมหาธรรมราชาของพ่อพระนเรศวรนั้นคือยอมเข้าด้วยกับกรุงหงสาวดีหรือพระเจ้าบุเรงนอง
ใช่
แล้วก็เอา ลูกของตัวเองไปเป็นองค์ประกันก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือว่าองค์ดำนั้นนะ คือ ทีเนี้ยในหนังนะก็คือว่าอันนี้เราไม่ได้พาดพิงต้องขอบอกก่อนก็คือว่าเขาทำออกมาดีแล้วแหละนะครับแต่ว่าบางตำรามันจะไม่เหมือนกัน หนังอ่ะเรื่องพระนเรศวรก็จริงแต่10คนสร้างออกมา20คนสร้างออกมาก็จะ แต่งเติมให้มันมีสีสันให้มันดูและเพื่อความบันเทิงแต่เขาโครงจริงๆเขาจะต้องดำเนินการไว้อันที่จริงเนี่ยคือการไปเนี่ยนะตามที่เราเข้าใจเนี่ยเหมือนในหนังอันนั้นขอพักไว้ก่อนอันนี้มาฟังตามตำราที่จดเอาไว้ก็คือว่า ก็มีชีวิตเหมือนเชลยคนทั่วไปเลยมันก็ไปปล่อยไว้ ใช้คำว่าพม่ามันก็ปล่อยเลยตามเลยนะครับทีนี้พอเราปล่อยเลยตามเลยเสร็จปุ๊บมันก็จะมีที่ที่ว่า ให้คนไทยไปก็คือว่าสามารถเข้าไปได้มันก็มีที่ที่ห่วงห้ามไม่ให้คนไทยเข้าไปแล้วก็เรื่องการฝึกฝนฝึกอาวุธเนี่ยนะครับไอ้ตรงนั้นคือห้ามเลย
อืม
ทีนี้คนก็ฟังไปด้วยก็อาจจะตั้งคำถามว่าเอ้าแล้วไปเก่งได้ยังไงอะไรยังไงคือ
ใช่
ก่อนที่จะไปฝึกเนี่ยมันมีอย่างนี้มันมีเหตุการณ์แรกก่อนก็คือพระองค์ ไปนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งที่ประเทศพม่านั่นแหละ
ครับ
น้องสาวดีแล้วทีนี้มันมีลูกนกตัวหนึ่งร่วงลงมา นกตัวนั้นน่ะพระองค์ก็ด้วยความที่สงสารก็เอามาเลี้ยง พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาทีนี้เสร็จปุ๊บมันเชื่องพอมันเชื่องแกก็เลยฝึกมันหลายอย่าง ทีนี้พระองค์ก็อยากจะทดสอบดูก็เลยเขียนจดหมายถ้าภาษาปัจจุบันเขียนจดหมายภาษาสมัยก่อนก็เรียกว่าส่งสาร เขียนสารไปหาเจ้าพญาคนหนึ่งที่ว่าอยู่กรุงศรีอยุธยาที่แกรู้จัก
อ่า อ๋อ
ลองทดสอบดู แล้วก็เขียนปิดท้ายด้วยว่าหากเป็นพญาคนนั้นจริงให้ตอบ สารนั้นกลับมาด้วย
อืม
เพื่อที่จะได้รู้ว่าเนี่ยคือ ติดต่อสื่อสารกันได้จริงๆ
อ๋อ
ทีนี้พระองค์ก็พันแต่ไม่ใช่นกพิราบแน่นอนเป็นนกอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็มัดใส่ขา แล้วก็ส่งนกนั้นไป ทีนี้ประมาณไป2 วัน กับ2 วันก็เป็น4 วัน
4 วัน
4 วันที่พระองค์นับไว้แล้วก็มีการเขียนจดหมายตอบกลับมาจริงๆนกตัวเดิมนั่นแหละ ทีนี้มันก็เลยทำให้การส่งข่าว นึกออกไหมส่งข่าวจากหงสาวดีคือข่าวเริ่มรั่วแล้ว
อืม อ่า
ข่าวเริ่มรั่วก็เลย ไทยก็รู้แล้วว่าความเคลื่อนไหวของหงสาวดีนั้นเป็นยังไง นั่นแหละเขาก็เลยรู้แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยก็คือว่าเบาะแสหรือว่าข้อความที่ได้จากพระนเรศวรก็คือได้มาตั้งแต่เด็กแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่พระมหาธรรมราชายอมเข้าด้วยกับ พระเจ้าบุเรงนองก็คือเพื่อรักษาเมืองไว้นะ
อืม
แต่ลึกๆแล้วก็คือว่าแกอยากจะ รักษาเมืองด้วยแล้วก็ เป็นกลอุบายคือพอเข้าไปพม่าเพื่อที่จะไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้น ไม่ใช่ว่าแค่ส่งลูกมานะไม่ใช่แค่ส่งลูกไปเป็นองค์ประกันพระองค์ก็ ส่งไส้ศึกเข้าไปในเมืองพม่าทุกหัวเมืองเลยเพื่อที่จะให้มาดูแลลูกชายด้วยแล้วก็เพื่อที่จะให้มา
อืม
สืบข่าวสืบความแล้วก็ส่งข่าวเนี่ยพระเจ้าบุเรงนองก็กลายเป็นว่าต้องกลของพระมหาธรรมราชา
อืม
ความก็เลยแตกออกหมดเลยคือคนไทยก็รู้เหมือนกันนะว่าหงสาวดีมีความเคลื่อนไหวยังไงนั่นแหละทีนี้ย้อนกลับมาตอนที่มาเป็นองค์ประกัน ก็ปล่อย พระนเรศวรไปแต่ว่าการที่มาเป็นองค์ประกันมันก็ไม่ได้มีแค่เมืองอยุธยาเมืองเดียวก็มีหัวเมืองอื่นๆหัวเมืองอื่นๆเขาก็กระด้างกระเดื่องทีนี้ด้วยสภาพกำลังของเขามีไม่พอเขาก็คิดว่าวันใดวันหนึ่งเขาก็อยากจะไป กอบกู้บ้านเมืองเขาคืนอิสรภาพ
ใช่ ครับ
เขามีหัวใจเดียวกันกับพระนเรศวรแต่คือกำลังพลของเขามันไม่มีเพราะว่าเขาเป็นแค่หัวเมืองทางเหนือเหมือนประเทศเราในหัวเมืองทางภาคอีสานไม่สามารถที่จะมีกำลังพลมากพอที่จะมาต่อกรกับกองทัพมหาศาลของสมเด็จพระเจ้าบุเรงนองฉะนั้นแล้วก็มีพระองค์เดียวที่ว่าจะสามารถช่วยได้ก็คือสมเด็จพระนเรศวรเขาก็เลยมาร่วมมือกัน กับพระนเรศวร
อืม
เขาจะร่วมมือพระนเรศวรกอบกู้อิสรภาพก่อนหลังจากที่พระนเรศวรประกาศอิสรภาพเสร็จปุ๊บก็คือว่าไทยเป็นไทยอยุธยาเป็นอยุธยาไม่เป็นเมืองขึ้นอะไรเขาก็จะมาช่วย เมืองต่างๆที่เป็นมิตรกันในตอนนั้น
ครับ
นะทีนี้เสร็จ ท่านก็ไปอยู่ปกตินี่แหละ ทีนี้ด้วยความที่ตัวเองชื่นชอบแล้วใฝ่ในเรื่องนี้อยู่แล้ว มอญแกไปเจอครูดาบที่เป็นคนมอญนะชำนาญดาบสองมือและการต่อสู้ต่างๆก็ไปขอเรียนวิชาด้วยนะครับยังไปเรียนหลายครูเหมือนกันแต่ว่าการเรียนนั้นก็คือต้องไปแอบไปเรียนเขาห้ามฝึกเพราะว่าเขากลัวแบบว่าถ้ามึงฝึก
อืม อืมแอบ แอบศึกษา
วิชาใช่ไหม ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งข้างหน้ามึงก็จะต้องซ่องสุมกำลังเพื่อที่จะมา
ใช่มาแว้งกัด
นั่นแหละก็เลย แอบเรียน
แอบเรียน
แอบเรียน จวบจนกระทั่งพระองค์ก็เริ่มเก่งแล้วก็ไปเจอพระมหาเถรกันจ่องพระมหาเถรกันจ่องก็ถ่ายทอดวิชาให้แล้วก็ไปรู้จักกับพญาเกียรพญาราม
อืม
อันนั้นคือในหนังก็จะเด่นๆอยู่แค่สองพระองค์
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วคือในการจดบันทึกที่พี่ไปอ่านมาเนี่ยก็คือเขา รู้จักคนเยอะนะ มีเพื่อนมีฝูงอยู่ที่พม่านั้น ทั่วประเทศเลยเหมือนกันไอ้ทั่วแผ่นดิน
อืม
ทั่วแผ่นดินของพม่านะครับแต่ว่ารู้กันแบบว่าไม่เปิดเผยเป็นการลับ
ครับ
เพราะว่าเขา จะช่วยพระนเรศวร นั่นแหละ
อืม
ในการกอบกู้แล้วทีนี้พอจวบจนพระองค์ฝึกวิชาอะไรต่างๆรวมถึงการต่อสู้พอมันมีการประลองกันใช่ไหม พอประลองกันเสร็จปุ๊บเริ่มเห็นฝีมือแล้วแหละ
ใช่
เห็นฝีมือพระนเรศวรเก่ง
ครับ
แล้วก็รวมถึงการที่หัวเมืองอื่นๆน่ะ ก็มาสวามิภักดิ์กับพระนเรศวรเหมือนลูกเจ้าเมืองคนอื่นๆน่ะก็ถูกมาเป็นองค์ประกันเหมือนกันนึกออกไหมแต่เขามาเข้าด้วยกับพระนเรศวร
ครับ อืม ใช่อ๋อ
ทีนี้ด้วยความที่ตัวเองเกรงไงเกรงกลัวว่าวันหนึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็จะกลายเป็นแบบว่า ปลุกระดมคนให้ลุกขึ้นสู้กับหงสาวดีอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
เอามาชุบเลี้ยง
ครับ
ในเริ่มเข้ามาอยู่ในวังแล้วแต่ในหนังก็คือว่าเข้ามาอยู่ในวังเลยใช่ไหม
อ่า ครับเข้ามาอยู่ในวังเหมือนในหนังก็เข้ามาอยู่ในวังนะครับแล้วก็ไปบวช
อ่า ใช่แต่จริงๆก็คือว่าเขาปล่อยก่อน
ครับ อืม
มันเริ่มมาเห็นค่ามาเห็นความสำคัญของพระนเรศวรตอนที่พระนเรศวรนั้นเก่งแล้ว
อืม
ทีนี้ก็เลยเอาน้ำเย็นเข้าช่วยแต่ว่าพระเจ้าบุเรงนองในการจดบันทึกที่พี่ไปอ่านคือแกเป็นคนใจดีอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ชมหรอกว่าดี แกเป็นคนใจดีก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าแกไม่เมตตา ก็คงจะฆ่าไปนานแล้วนะแต่ว่ามันขึ้นเนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละมันก็เลยทำให้มีเหตุมีผลนะครับแต่ในหนังเขาก็แค่ เป็นคำทำนายใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าประหารไปเนี่ยก็จะมีอันเป็นไปใช่ไหม
ครับเป็นคำทำนาย อ่า ครับเพราะว่า
หงสาวดี
ดวงของแกที่ในหนังนั้นดวงของแกคือว่าตรงกับพระนเรศ
อันนั้นก็อาจจะมีส่วนแต่ว่าในการจดบันทึกของพี่นั้นมันไม่มีไง
อืม
พอเวลาเห็นพระนเรศวรเก่งทีนี้ก็เริ่มเอามาชุบเลี้ยงเพื่อที่จะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นแกก็พยายามเอามาเลี้ยงนะเหตุผลอีกประการหนึ่งที่คนไม่รู้ก็คือว่าบุเรงนองต้องการที่จะ กลืนชาติ ที่ว่าไม่ยอมทำลายกรุงศรีอยุธยาเพราะว่ากลืนชาติจะกลืนชาติจะให้คนไทยกับพม่าเนี่ย ผสมพันธุ์กันถ้าพูดแบบหยาบๆก็คือกลายเป็นลูกผสมจนเป็นพม่าเป็นพื้นดินประเทศเดียวกันเลยแต่ทีนี้มันทำการไม่สำเร็จไงมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าการที่ตัดสินใจไปแบบนั้นมันทำให้พม่านั้นตัดสินใจผิดเหมือนกัน
อืม อืม
มันก็ทำไม่สำเร็จจบจนกระทั่งพระองค์เติบโตขึ้นแล้วก็ประกาศอิสรภาพตรงนั้นคือไม่พูดถึงอยู่แล้วนะ
ครับ
นั่นแหละก็จะประมาณนี้ ใน
ครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะพระสุพรรณกัลยานี่คือว่าได้มีบุตรกับกษัตริย์ของ ลูกของบุเรงนอง
พม่า อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องนี้ก็คือ ตามที่การจดบันทึกของคนอื่นๆก็คิดว่า มีใช่ไหมแต่ว่าการจดบันทึกของที่พี่ไปอ่านคือไม่มีนะ
ครับมี ไม่มี
คือต้องเท้าความตอนนี้ก่อนตอนที่ เสด็จมาตอนที่มาตีกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกมาเรื่องช้างเผือก
ครับ
ครั้งที่สองมาตีกรุงศรีอยุธยานะครับที่มีพระมหินนะครับเป็น พระเจ้าแผ่นดินในตอนนั้นก็คือ น้องชายของแม่พระนเรศวรหรือเปล่าไม่แน่ใจตรงนี้นะครับแต่จำได้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ชื่อว่าพระมหินทาธิราชแหละ แล้วก็มาตีเมืองกรุงศรีอยุธยา
อืม
นั่นก็คือการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งก็คือเขานับเอาตั้งแต่ตอนนั้นหลังจากเสียช้างเผือกแล้วก็
อืม
บุเรงนองนะมันชอบแต่ว่าในหนังจะไปทำยังไงเราไม่ไปพาดพิงเราชื่นชมด้วยซ้ำไปนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บุเรงนองมันชอบ มันก็หาเหตุผลใช่ไหมแล้วก็เอาตัวพระพี่นางไป
คน มันเหมือนในเหตุผลในหนังนะเขาก็เหมือนว่าพระพี่นางแกลำสวยเป็นครูถึงก็เหมือนแกใช้กลอุบายนะนี่ผมดูเข้าใจว่าแกใช้กลอุบายคือว่าจะเอา
อืมอืม
พระพี่นางนี้คือว่าไปฝึก นางลำที่
อ่า อ่า หงสาวดีอ่า
องศาใช่ครับ
อันนี้ก็คือว่ามันอาจจะมีส่วนจริงแต่ว่าถ้าจะบอกขอตรงๆมันก็น่าเกลียดใช่ไหมอันนี้ถ้าคิดแบบคนนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวในตำรานะแต่ทีนี้ก็คือว่ามันหาเหตุนะใช้คำว่าหาเหตุดีกว่าเพื่อที่จะเอา
อืม ใช่
ตัวพระพี่นางไปแต่พอไปถึงเสร็จปุ๊บนะ
อืม
มันก็แต่งงานเหมือนบังคับแต่งจับแต่ง ในตอนนั้นก็คือคนไทยทุกคนก็คือน้ำตาที่ไหลออกจากแก้มไม่รู้ว่าต้องปาดอีกกี่ครั้ง ก็คือเสียใจก็คือในสภาพบ้านเมืองตอนนั้นก็เต็มไปด้วยแบบความ ทุกข์ยากลำบากใจอึดอัดใจ แล้วก็เสียบ้านเสียเมืองนะแล้วก็ไม่คิดว่า จะมีการกอบกู้แผ่นดินอะไรแต่ว่าก็ได้แต่เฝ้าหวังและรอคอย ทีนี้พอพระพี่นางไปถึงปุ๊บมันก็บังคับแต่งงาน พอบังคับแต่งงานเนี่ยแน่นอนแหละนะครับก็คืออย่าให้พูดมากไปกว่านี้เลยก็คือว่า มันก็ขืนใจอะนะอันนี้นี่คือไม่ได้มาบิดเบือนประวัติศาสตร์นะก็คือว่าไปตามตำรานั้นที่จดเอาไว้
อืม
แต่ทำไมเอาในหนังทำไมว่าท้องแต่ในตำราที่ท่านหมื่นอโยธยาพูดทำไมไม่ท้องเพราะว่า อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ไงพ่อของแกก็ส่งไส้ศึกมาและหัวเมืองต่างๆเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออยุธยาอยู่แล้ว เขาก็กินว่าน ที่แบบว่าถ้าเป็นภาษาปัจจุบันก็คือยาคุมแต่สมัยก่อนน่ะก็คือว่าใช้ว่านใช้อะไรพวกนี้ไงเพราะว่ายาคุมที่มาเป็นเม็ดเนี่ยมันก็สกัดมาจากธรรมชาติทั้งนั้นมันไม่ได้แปลว่าลอยมาจากฟ้าเสมอไหร่
อืมครับ อืม
นั่นแหละก็คืออยากจะพูดให้เข้าใจพยายามพูดให้มันแบบกระแทกกระทันนิดๆหน่อยๆจะได้เข้าใจนั่นแหละก็กินว่าน ก็มีคนที่เกี่ยวกับมอญพวกพม่าอะไรที่เป็นฝ่ายนู้นอ่ะ พม่าด้วยกันเองมันไม่ชอบ พม่าด้วยกันก็มี
มี
ก็มาเข้ากับพระนเรศวรเหมือนกัน
ใช่ครับเยอะครับที่ย้ายพอพระนเรศประกาศอิสรภาพก็ตามในหนังนะครับก็
นั่นแหละ แล้ว อืม
แกก็โน่นนะยกครัวไทยมอญ
ใช่
ที่แถวละแวกเมืองกับอยุธยามาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่กลับอยุธยานั่นแหละปัจจุบันนี้ก็คือยังมี
อืม
หลักฐานอยู่เช่นหมู่บ้านมอญวัดอยุธยาไปแล้วก็ชุมชนมอญต่างๆที่อยู่อยุธยาน่ะยังมีอยู่ แล้วก็วัดพระมหาเถรกันจ่องก็อยู่หน้าบ้านพี่เลยวัดลอดช่องเพี้ยนมาเป็นวัดลอดช่องแต่วัด
อืม
ที่พระอาจารย์ของท่านนั่นแหละจำพรรษาอยู่ก็คือวัดพระมหาเถรกันจ่องแล้วก็ ส่วนพญาเกียรพญารามก็ให้ไปอยู่แถวๆวัดขุนแสนอะไรนี่แหละอยู่ตลาดหัวรอปัจจุบันนี้ยังอยู่
อืม
แล้วก็อะไรอีกหมู่บ้านญี่ปุ่นก็อยู่เลยไปที่วัดพนัญเชิงถ้าใครเคยไปเที่ยวนะ
อืม
แล้วก็หมู่บ้านจีนหรือว่าชุมชนจีนก็อยู่วัด แถววัดสุวรรณดารามก็ยังอยู่ทุกวันนี้มี หลักฐาน ชัดเจนเลยนะครับจากใครที่อยากจะไปเที่ยวหรือว่าไปดูนะก็ยังมีให้เห็นอยู่นะรวมถึงหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วก็หมู่บ้านโปรตุเกสก็มี อยู่ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องที่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยแต่ในหนังเนี่ยเขาอาจจะปิดชีพใช่ไหมปิดชีพคือหลังจากที่บุเรงนองมันเสียชีวิตไป
ครับ
ลูกชายมันก็ชอบใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้เขาก็เลยหาเหตุเพื่อที่จะให้ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อตกมาเป็นของตัวเองรวมถึง
ใช่
นางอะไรต่างๆเนี่ยนะผู้หญิงต่างๆหรือนางสนมนางกำนันอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นของพ่อก็หาเหตุจริงๆแล้วมันก็ชอบกันแหละทีนี้เสร็จปุ๊บมันก็สุดท้ายแล้วก็ได้ตกมาเป็นเมียของพระเจ้านันทบุเรงพระเจ้านันทบุเรงนี่ก็เป็นลูกของบุเรงนองนะทีนี้บุเรงนองคือเสียชีวิตไปแล้วนะจบแล้วไม่ได้พูดถึงแล้วทีนี้ก็จะมาพูดถึงช่วงแผ่นดินของพระเจ้านันทบุเรงเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ก็ชื่นชอบ ก็ชื่นชอบแล้วทีนี้พอชื่นชอบเสร็จปุ๊บหลังจากที่ พระนเรศวรประกาศอิสรภาพแล้วก็รวมถึงการสู้ศึกสงครามพม่าแพ้นะมันก็จับเอาพระพี่นางสุวรรณกัลยาไปฝังไว้คุกใต้ดิน ก็ไม่ใช่ฝังเอาไปขังไว้อยู่ในคุกใต้ดินรวมถึงนางข้าหลวงอื่นๆด้วยเอาไปขังไว้
อืม
ขังจนตายเลย
อืม
แต่ว่าคงจะไม่ได้ขังจนตายหรอกแต่นี้ก็คือว่าจากการจดบันทึกนั้นเขาได้บันทึกเอาไว้ว่า มันมีตอนที่พระนเรศวรขึ้นไปตีเมืองก็ไปหาอยู่ ไปหาไม่เจอ
อ๋อหาไม่เจอ
พอไม่เจอทีนี้เสร็จปุ๊บพม่ามันก็ ไอ้ห้ำหั่นกันเอง
อืม
ที่ว่าไอ้พระเจ้านันทบุรีหนีไปเมืองตองอู
ใช่ใช่
แล้วก็ไอ้เจ้าเมืองตองอูนี่ก็มาเผา
มาเผา
เมืองหงสาวดีอันนี้ตรงกันอยู่ตรงกัน
อ๋อมาขโมยทรัพย์สินขโมยทองอะไรไป
แซงทำทีพี่น้องมันก็เข่นฆ่ากันเองเหมือนกันมันก็ไม่ได้รักกันอะไรหรอก
อืม
พม่านั้น แต่คนไทยเข้าใจว่าพม่านั้นมีความเก่งกาจมีความสมัครสมานสามัคคีแต่จริงๆแล้วไม่ตราบใดที่เป็นมนุษย์ มันก็จะมีรักโลภโกรธหลงกันหมดแต่เพียงแค่ว่ามันอาศัยมาตีอยุธยามันมาอาศัยช่วงโอกาสจังหวะเท่านั้นเอง
ใช่ อืม
แต่พอที่นี่พอเวลาเราขนาดเรามีคนน้อยกว่ามันนึกออกไหมเราก็ไปอาศัยช่วงและจังหวะที่ประกาศอิสรภาพและช่วงชิงและตีเอาคืนเราก็ชนะเหมือนกัน
ใช่ ใช่
มันขึ้นอยู่กับระหว่างตอนนั้นเองเท่านั้นเอง
เรา
ว่ามีช่องว่างให้กับเราเข้าไปตีหรือเปล่าเราเปิดช่องว่างให้เขาไหมเท่านั้นเองทีนี้จากการที่ย้อนกลับมาพอเวลาพระองค์ขึ้นไปใช่ไหมเรื่องเมืองตองอูครั้งนั้นน่ะ ทีนี้เสร็จก็ไปหาเท่าไหร่ไม่เจอ จนสุดท้ายนะก็อย่างว่าที่บอกไปว่าส่งสายข่าวไปก่อนตั้งแต่พระองค์ยังเป็นเด็กแล้ว
อืม
เขาก็รู้มีคนรู้ไงแล้วคนที่คอยช่วยเหลือรวมถึงการเอาว่านเอาอะไรไปให้กินน่ะ
อืม
ในขณะที่มีอะไรกันมันก็เปรียบเสมือนยาคุมนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ไปเจอที่คุกใต้ดิน ก็คือไม่ได้ถูกฆ่านะเป็นเหมือนเป็นการแบบตอมใจตาย
อ๋อตอมใจ
ตอมใจตาย ซึ่งพระพี่นางสุพรรณกัลยาเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสงสารมากแล้วก็การจดบันทึกเอาไว้เนี่ยน้อยมากเลยนะแต่ว่าหนังพี่ก็ไม่ได้ไปว่าเขาหรอกเพราะว่า
อืม
มันถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่รู้จะจบยังไงใช่ไหมหนัง
ใช่
มันก็กลายเป็นปริศนาเรื่อยเปื่อย แต่อันนี้พี่ก็ไม่ได้ไปบอกว่าท่านผู้ชมถ้าฟังผมแล้วนะคือต้องเชื่อนะก็ไม่ได้ไปว่าอย่างนั้นก็คือ ให้ฟังหูไว้หูแล้วกันนะฟังไว้ประดับสติปัญญาจะจริงไม่จริงไม่ว่าจะตำราไหนก็ไม่มีใครเกิดทันใช่ไหมไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าความเป็นไปได้หรือว่าความเป็นจริงที่ว่าเอามาพูดเนี่ย
ใช่ครับ
ก็คือเอามาจากตำราไม่ได้แต่งขึ้นเองเลย ไม่มีอะไรเลยตรงนี้หนังสืออะไรก็ไม่ได้เอามาก็คือจำมาจากที่อ่านมานั่นแหละ
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็ไอ เรื่องอะไรอีกอะ ในการที่เราชนะศึกสงครามเนี่ย ในนั้นก็จดบันทึกเอาไว้ว่า พม่ามอญกะเหรี่ยงหรือว่า พวก หัวเมืองต่างๆที่มาเข้าด้วย
ครับผม
นั่นแหละก็คอยส่งข่าวให้พระนเรศวร
อืม
ไม่ว่าจะไปตีพม่าหรือพม่าจะมาตีไทยก็มีการส่งข่าวตลอดฉะนั้นแล้วก็คือความลับไม่มีแล้วไง
ครับ
ก็ถูกส่งมาหมดใช่ไหม
ใช่
ไหนจะนกนั่นอีก
อืม
มีการส่งข่าวอยู่ตลอดสรุปสุดท้ายแล้วบุเรงนองมันก็ไม่ได้เก่งอย่างที่เราคิดถ้าไม่มาพูดแบบนี้ ทุกคนก็จะเข้าใจว่าโอ้บุเรงนองนั่นเก่งพม่านั่นเก่งแต่จริงๆไม่
อะไรนะพระเจ้าสิทธิตอ่ะ
พระเจ้าสิทธิก็คือต้องกลของพระมหาธรรมราชาต้องกลของพระนเรศวร การที่ส่งลูกมานะส่งลูกมาเป็นองค์ประกันนะพระมหาธรรมราชาก็พูดกรอกหูลูกเหมือนกันว่า
อืม
สักวันหนึ่งเราต้องกอบกู้บ้านกู้เมืองเพราะอกคนเป็นพ่อในตอนนั้นเขาก็เหมือนกับพ่อแม่ของคนอื่นๆแหละแต่ก็ต้องก้ำกลืนเอาไว้นะ
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องที่ว่ามันไม่ได้มีแค่พระยาไอ้พระมหาจักไอ้พระยาจักรีไปเข้าด้วยนะหรือว่าคนอื่นๆมันมีทหารในสังกัดของพระมหาธรรมราชา ที่ไปเข้าด้วยกับหงสาวดีด้วยแต่ พระมหาธรรมราชาก็จะไปทำอะไรผงผางไม่ได้เพราะมหาธรรมราชาก็สงสัยนะเอ๊ะทำไมพม่ามันถึงรู้ว่าจะต้องมาตีไทยตรงนั้นตรงนี้ทำไมมันรู้ความเคลื่อนไหวจนพระองค์ หลังจากที่ไปเข้ากับพม่าเสร็จปุ๊บก็ไป สืบดูพอสืบดู มันเข้าอยู่ประมาณ10 กว่าคนที่ไปคอยให้ไส้ศึกที่เป็นทหารในสังกัดของพระองค์เนี่ยอันนี้คือไม่มีในตำราไหนนะจดแต่ว่าในมีในตำราที่ว่าพี่ไปอ่านมาและจากนั้นพระองค์ก็จะไปฆ่าบูบามไม่ได้ก็เป็นการลวงเข้าไปในป่า
อืมใช่สิ
จากนั้นก็ฆ่า
อืม
แม้กระทั่งทหารพม่าที่ว่ามาปกครองกรุงศรีอยุธยาเขาก็จะมีขุนน้ำขุนนางเขามาปกครองด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่
เขาไม่ได้ปล่อยให้พวกเราปกครองกันเองเขาก็จะมีขุนน้ำขุนนางมันก็มากระทำทารุณชาวบ้านอยู่เหมือนกันเนี่ยชาวบ้านบางคนหรือว่าทหารบางคนก็ลวงเอาไปฆ่าเหมือนกัน
ใช่ อืม
ลวงเอาไปฆ่าก็ทำเป็นเหตุว่าไปป่าเข้าไปในป่าโดนเสือลากอะไรก็คือจัดฉากอะประมาณนี้ถ้าพูดให้เข้าใจ นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวล
แล้วมันมีนี่เหมือนในหนังไหมพี่เขาเหมือนวิธีเขาประหารที่ ไอ้พญาคนหนึ่งที่ช่วยองค์สาวดีที่จะมาตีไทยที่ตีไทยแตกครั้งแรกไหม
อ๋อพญาจักรีนะ
ใช่ถึงเขาแบบเหมือนโลภหลงในทรัพย์สินเงินทองเพื่อต้องการที่จะได้ ยศถาบรรดาศักดิ์
อ๋อพญาจักรีอันนั้นก็คือว่าอันนี้จะพูดเป็นภาพรวมเลยแล้วกันคือเขาอาจจะประหารกัน ต่อไปคืออาจจะไม่ประหารแบบนั้นก็ได้แต่ว่าฆ่าแน่นอนทีนี้ที่ว่าพูดอยากจะพูดโดยรวมก็คือว่าพม่ามันจะชอบเอาของมาหลอกคนไทยที่เข้ามาอยู่กับมันมันจะเอาของมาหลอกเองอยากได้อะไรเองอยากได้ยศใช่ไหมอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์อยากได้เงินอยากได้ทองมันจะประทานให้มันจะเลี้ยงให้เองกินอิ่มซะก่อนจนเองเชื่อใจว่าพม่านั้นดีแล้วเมื่อไหร่พอถึง
อืม ใช่ อืม
เวลาที่มันจะใช้งานเอง จะเนื่องด้วยอาสาสมัครไปทำให้เขาเองหรือว่าจะเนื่องด้วยการบีบบังคับก็ตาม เมื่อถึงวันนั้นนะหลงในลาภยศแล้วนะบวกถึงกับความสบายนะครับแล้วก็ตายใจทีนี้ก็ไปบอกข่าวเขาหมด นี่นะมันถึงทุกยุคทุกสมัยเลยเนี่ยที่พูดเนี่ยว่าทำไมพม่ามันถึงรู้ว่าการแก้ของคนไทยแก้ยังไงสำหรับพวกมีวิชาอาคมก็รู้จากไอ้พวกคนไทยด้วยกันนี่แหละที่มัน
อืม
เป็นคนไม่ดี
ครับ
ไปเข้ากับเขาแล้วไปบอกเขาทุกอย่างพอเขาได้ข่าวหมด รู้หมด สุดท้ายจุดจบก็ มันก็ฆ่า
อืม
นั่นคือสิ่งที่มันหลอกเอาแต่ตอนที่มันยังไม่ได้ข่าวมันก็ง้อคุณเนี่ย
อืมใช่ใช่
เดี๋ยวเอาอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวยกให้เอาให้ต้องการอะไรเอาให้ประเคนให้แต่พอเวลา ไอ้ได้ข่าวหมดมันก็ฆ่าคือหมดประโยชน์แล้ว
หมดประโยชน์ครับ
นั่นแหละหมดประโยชน์แล้วมันมีอยู่เรื่องหนึ่งตอนที่พอนึกขึ้นมาได้เนี่ยตอนที่พระมหาธรรมราชาไปเข้าด้วยกับพม่า มันมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง คือเมียตาย เมียแกตาย ในศึกตอนที่ พระมหาธรรมราชานั่นแหละที่บุเรงนองยกทัพมาที่พระมหาธรรมราชายังไม่ยอมอ่อนข้อให้กับบุเรงนอง ก็เมียได้เสียชีวิตแต่ลูกก็ยังเล็กอยู่
อืม
ทีนี้ก็แค้นพระมหาธรรมราชามาก คือความคิดของชาวบ้านนะ
อืม
เขาอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่ากลยุทธ์ของพระมหาธรรมราชาเป็นยังไงคือความคิดมันไม่เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายพระมหาธรรมราชาเพื่อที่จะรักษาเมือง แต่ไอชาวบ้านนี่ก็คิดแค่ว่าพระมหาธรรมราชาไม่ส่งทหารมาช่วย
อ๋อ
คือเข้าใจคนละอย่าง
เข้าใจคนละอย่าง
ทีนี้ด้วยความแค้นตัวเองก็ไปเข้ากับพม่าเหมือนกันชาวบ้านคนนั้นนะครอบครัวนั้นหรืออาจจะหลายครอบครัวก็ได้แต่ว่านี่ยกตัวอย่างมาแค่ครอบครัวนึงอันนี้คือมีการจดบันทึกเอาไว้ในที่วัดท่ากระลองที่พี่ไปอ่านก็ไปเข้าด้วย แต่ว่าไอ้มาพูดถึงมุมหนึ่งนะของพม่าเนี่ยพม่าเนี่ยมันนับถือพุทธเหมือนกันทำไมมันถึงฆ่ามันก็เหมือนกับคนไทยพุทธเหมือนกันนี่แหละคนไทยเราเนี่ยที่นับถือพระแต่ก็ฆ่าคน
อืม
ประมาณนี้แต่ที่นี้เจ้านายของพม่าบางคน อย่างสมมติว่าเขาจะแบ่งชุดไปเหมือนทหารใช่ไหมเอากองร้อยนี้ ไปตีเนี่ยทิศทางนี้เดี๋ยวกองร้อยนี้ไปตีทิศทางนี้นะครับไอ้คนที่เป็นผู้กองหรือเป็นแม่ทัพนายกองบางคนมันก็ดีก็คือว่าให้ไปเอาพระออกมาก่อน
ใช่
ไปเอาพระออกมาจากวัดก่อน
ครับ
ก็คืออย่าไปทำพระ
อืม
เอาพระออกมาอันนี้คือการจดบันทึกนี้อาจจะไม่มีใครเคยได้ยินก็ได้
อืม
ไปเอาพระออกมาก่อนอย่าไปทำเขาแล้วก็รวมถึงประชาชนบางคนถ้าใครเขายอมก็คืออย่าไปทำ
อืม
อันนี้คือพูดถึงพม่าหรือว่าคนที่มาตีกรุงศรีอยุธยาที่ว่ามันดี
ครับ
อันนี้ก็คืออีกประเภทหนึ่งแล้วมันมีอีกประเภทหนึ่งก็คือว่ากูฆ่าหมด
ใช่ใช่
ข่มขืนอะไรเงี้ยมันก็มี
ฆ่าข่มขืนข่มขืนฆ่า
นั่น ใช่ประมาณนี้นั่นแหละทีนี้คือเรามาพูดถึงคนที่มันไปเข้าด้วยชาวบ้านคนเนี้ยที่พี่พูดถึงเนี่ย ไปเข้ากับเขา พม่าก็เลี้ยงดูปูเสือมันนะเป็นนายทหารทีนี้เขาก็มาถามเวลาจะไปตีกรุงศรีอยุธยา ถามว่าแกบอกไหมแกก็บอกแต่แกบอกไปในทางที่ผิดแกก็ยังมีจิตใจที่รักบ้านรักเมืองอยู่
อืม
ใจหนึ่งก็แค้นพระมหากษัตริย์พระมหาธรรมราชาแค้น
ครับ
แล้วก็รู้ด้วยว่าพระมหาธรรมราชาก็ ส่งลูกหรือว่าลูกตัวเองมาเป็นวงประกันเหมือนกันและหลังจากนั้นทีนี้พอพระนเรศวรเริ่มประกาศอิสรภาพเติบโตขึ้นลูกของแกน่ะชาวบ้านคนนี้นะก็โตไล่เลี่ยกันเหมือนกัน ทีนี้ด้วยความที่ตัวเองรักชาติก็เลยส่งลูกชายเข้าไปอยู่ในกองทัพของพระนเรศวรมหาราช
ครับ
เพื่อที่จะคอยไปเกาะกู้บ้านกู้เมืองด้วยนั่นแหละนั่นก็คือสิ่งที่บรรทัดเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีในการจดบันทึกของคนอื่นเขา
อืม
นั่นแหละก็นับว่าเป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่เป็นเก็บประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆรวมถึงคลิปนั้นพี่พูดไปแล้วที่ว่าเกี่ยวกับ วันกองทัพไทยวันที่สู้ศึกจริงๆ
อืม อ๋อครับ
ก็คืออย่างที่เองเข้าใจวันไหน ที่เราเข้าใจ ตัวสมัคร
ก็วันปกตินี่แหละวันที่ 18 18
18 ใช่ไหม 18เมื่อกองทัพไทยวันกองทัพไทยก็คือวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นคือชนะศึกยุทธหัตถีกับมังสามเกียรติ หรือพระมหาบุรุษของพม่าที่ยกทัพมา
อืม
ทีนี้ก็คือว่าวันจริงอ่ะมันเป็นวันที่19วันที่สู้กันอ่ะสู้ประกาศชัยชนะวันที่19วันที่18เป็นวันที่เป็นวันเตรียมการ เป็นวันเตรียมการก็คือวันเตรียมการที่จะไปรับทัพรับศึก
ใช่
และสถานที่ที่สู้ศึกกันจริงยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่บางคนก็บอกว่าสุพรรณบุรี
เออ ใช่ใช่
แต่บางคนก็บอกว่ากาญจนบุรีตำบลหนองสาหร่ายวัดตะพังตุแต่ที่ที่จริงนั่นก็คือเป็นที่ที่
ครับ
วัดตะพังตุที่ จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่เคยมีทำหนังเขาทำแล้วก็ทำที่ผิดไหมอะพี่ที่ศึกยุทธหัตถีนี่ตอนนั้นอ่ะเคยมีอยู่ข้อเคยผมเคยได้ยินข่าวอยู่เคยทำมาแล้วรอบนึงแต่ว่าทำผิดจังหวัดผิดที่ ผิดสถานที่จริงอะไรเขานี่แหละถึงเขาเลยต้องทำใหม่
อืม อืม
แต่ว่าก็ยังไม่แน่ชัดแต่ว่าวันที่ไหนสรุป
อืม คือนั่นแหละอย่างที่พี่บอกไปไงไม่ว่าจะตำราไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมมันติดอยู่ตรงที่เดียวคือว่าเราเกิดไม่ทันไง
ใช่ใช่
คนเขียนก็เกิดไม่ทัน
อืม
ใช้คำว่าสันนิษฐานดีกว่า
ใช่
สันนิษฐานแล้วก็ว่าไปตามตำราที่จดไว้ก็คือของพี่ก็คือ ที่กาญจนบุรี แล้วเหตุผลที่พระองค์ไม่ยอมไปที่จังหวัดสุพรรณเพราะว่าในยุคนั้นตอนนั้นก็คือคนที่สุพรรณบุรีไส้ศึกมันเยอะ
อืม
ไส้ศึกมันเยอะพระองค์ก็เลยเลือกที่จะไปตั้งรับทัพที่นั่น แล้วก็เป็นการอะไรเขาเรียกอะไรเป็นการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ ถ้ามหากษัตริย์ ไม่รู้กี่พระองค์ใช้พระนครในการตั้งรับ
อืม
พอเวลาใช้พระนครในการตั้งรับน่ะมันเท่ากับว่าเหมือนกับต้อนตัวเองเข้าข้อเข้ามุม
ใช่
มันหนีไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตั้งรับอยู่นอกเมือง
ใช่
ถ้าเกิดว่าแตกตรงนี้มันก็ยังถอยไปอีกที่ที่หนึ่งได้นึกออกไหมแต่ว่าอันนี้คือมารวมอยู่ที่เมืองหลวงแล้วจะหนีไปไหนอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
นั่นแหละพระองค์ก็เลยปรับเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่
ครับ
ไปตั้งรับอยู่นอกเมือง
อืม
อย่างน้อยๆก็คือว่าถ้าแตกตรงนั้นก็ยังมีอีกที่หนึ่งไว้คอยตั้งรับทัพอยู่ ไม่ใช่ว่ามา ตั้งรับที่พระนคร แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดี
ครับ
มันก็มีดีมีเสียแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความคิดของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์แต่ละยุคแต่ละสมัยเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ใช่
ก็นับว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวที่ได้มาพูดคุยกับน้องนี้นะครับที่เขาตั้งคำถามแล้วก็อยากมาถามผมผมก็เลยบอกว่างั้นขออัดคลิป ให้คนที่ติดตามหรือผู้ที่มารับชมรับฟังได้รู้ได้ฟัง ไปในทีเดียวกันเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี
ครับ